โอเคนะคะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คุณก็อยู่กับรายการ MOJI GAMER TH นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่น Subway Surf ตรงนี้เลยนะคะ โอเค โอเค โอเคนะคะ โอเค แป๊บหนึ่ง โอเค อืม เสียงเกมจะดังไปถึงไหนเนี่ย โอเค ได้แล้ว โอเค คือเรามีเงินถึงด้วยนะ โอเค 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 ดูแล้วว่ามีตัว ก็มีเยอะแต่ไม่ได้ซื้อ เอาคนนี้ดีกว่า นี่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  โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ โอเค ก็อาจจะได้แบบ ไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่แล้วนะ เอ้ย แป๊บนึง อ่า อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ ไปทางนี้ดีกว่านะคะ ก็พอดีว่าแบบชอบเก็บเหรียญไง เป็นคนชอบเก็บเหรียญอะ ก็แบบ โอ้โอ้โอ้ my god เธออยากได้อันนั้น โอเคนะ คืออันนี้คือเรา ฮะ เดี๋ยวเราเคยวิ่งเราไม่ใช่เหรอ แล้วทำไม What โอ้ อัปเดตเวอร์ชันใหม่ท่านผู้ชมหรือเปล่า ไม่รู้มันเป็นหรือเปล่านะ แต่เครื่องเราเป็นนะคะ ก็ เมื่อกี้นะคะ ก็จะดูคลิปวิดีโอ ของ อ่า ของคนอื่นนะคะ ที่แคสเกม Minecraft นะ แล้วยอดวิวสูงมากนะคะ สูงมากจริงๆ คือแบบก็เลยอยากแคสเกมอะไรมากนะคะ ก็ คลิปที่เราก็แบบว่า สอนโหลดแอปเสียตังค์ฟรีแล้วเนาะ อ่า แล้วพอดีว่า อ่า ช่วงนั้นก็แบบ ติวเน็ตบ้างอะไรบ้างโคตรเยอะเลยนะ ก็เลยไม่ได้ มีเวลาอัดคลิปนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะ ตอนนี้ก็ เหนื่อยอะเนี่ย นี่คือ แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องเรียนพิเศษอีกนะคะ ก็ พรุ่งนี้อาจจะแคสเกมนิดนึง หรือไม่ก็ ทำวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับ อ่า อะไรนะ อะไร อะไรที่เป็นเผ็ดที่สุดอะ เพราะเราซื้อมาแล้ว นะคะ โอเค คูณสองไปเลย อะไร อะไรที่เผ็ดที่สุดแล้วอะ ที่ว่าแม่เราซื้อมาให้อะ โอเคนะ ก็โอเค ก็คลิปหน้าก็อาจจะมี ช่องอื่นนะคะ มา อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแนะนำอีกทีเนาะ โอเค อ่า อือฮึ อ๋อ แล้วตอนนี้ก็แบบอย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะ ตอนนี้มีแฟนเพจแล้วนะคะ ชื่อ MOJI GAMER เฉยๆนะคะ เดี๋ยว ที เอช ค่อยตั้ง นะคะ เพราะว่าจะได้รู้ไงว่าเป็นคนไทย คือแบบฝรั่งก็มีอ่ะ เห็นนะ เห็นอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจริงเปล่านะ เห็นพี่บอก ฝรั่งก็ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนชื่ออะ ฝรั่งเขาก็มี เดี๋ยวทุกคนก็ไม่ไม่ไปบ่นยาวค่ะ บอกตรง เหลือตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ โอเค นี่ก็จะไปชิวๆไปเรื่อยๆนะคะ โมไปต่างๆนานานะคะ ก็เมื่อกี้ก็ได้ ดูวิดีโอของอะไรนะ เอ่อ พี่เอกกี้นะคะ ก็พี่เขาก็ cast เกมแล้วก็ได้แสน sub แล้ว โอ้โห เราได้ยังไม่ถึงสิบ sub เลยนะคะ อืม เออ ไม่ถึงสิบ sub เลยนะ เออ อีกแล้ว โอเค บอกเลยใช้สมาธิอย่างสูง นะคะ อันนี้ก็ขึ้นนั่นแหละ เฮือจนเต็มเต็ม โอเค ได้อะไร ได้เงินนะคะ ได้เงินหนึ่งพันบาท โอเค เราเล่นอีกตาหนึ่งดีกว่านะคะ เมื่อกี้เร็วอันนี้ช้า อืม ไม่มีอะไร คือตอนนี้ก็ดึกอยู่นะ ก็เลยไม่อยากพูดเสียงดังสักเท่าไหร่นะคะ โอเค พรุ่งนี้ก็ไม่มีเวลา ที่จะเล่นแล้วนะท่านผู้ชม อันนี้คือแบบซื้อมาแล้วกว่าจะได้ นะคะ ก็โอ้โห ลงทุนเสียตังค์กันเลยทีเดียวเชียวล่ะ ว้า มันต้องเหมาะกับงี้ คนอย่างนี้มันต้องเหมาะกับอย่างนี้เว้ย แต่มันจะเร็วไปถึงไหนเนี่ย โคตรเร็วเมื่อกี้ ยอม อื้อหือยอมตาย โอเค เขาเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน หนุกหนุกหนุก ก็คลิปหน้าก็อาจจะ cast เกมอื่นนะคะ อาจจะ cast เกม อะไรก็ได้นะคะ ที่แบบ เพื่อน แนะนำมานะคะ ก็ อาจจะเป็น จี ที เอ บ้างอะไรบ้างนะคะ จะ cast ไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แต่ถ้าอยากให้ cast อะไรก็กดคอม อ่า บอก คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ ไม่หยิ่ง แต่ถ้าเป็นแบบน่ากลัวน่ากลัวก็ ขออภัยนะคะ ไม่เล่น ไม่เล่น คือนอนอยู่คนเดียวด้วยประเด็น นะคะ ตอนนี้ก็โอ้โหน่ากลัวมาก ตอนนี้ก็นอนเล่นเนี่ยนะเนี่ย จะแคสต่อดีไหมก็ยังไม่รู้เลยนะ ต้องพูดอะไม่งั้นแบบ ทำไม่ได้นะคะ ก็อยู่ไม่ได้อะไรเล่นไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบอืม บ่นไปเล่นไปนะคะ โอเค ข้างล่างมีอะไรด้วย อืม คือ รออันนี้มานานแล้วนะ เมื่อกี้ก็ดูคลิปของ เอ่อพี่กี้ใช่ไหมก็แบบ ก็อยากได้แบบเขามากก็เลยเปิดใจมาแคสเกมนะคะเดี๋ยว เราจะทิ้งลิงก์ช่องของน้องเราให้ด้วยนะคะ โอเค อาจจะทิ้งเนี่ยอาจจะทิ้งลิงก์นะ เพราะว่าอย่างเขายังไม่ตั้งอะถ้าตั้งเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์นะคะ เดี๋ยวแก้ไขคลิปก็ได้นะคะ ชื่ออะไรนะหรือตั้งชื่ออะไรไม่รู้อะ พี บี Channel หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ เออ โอเค โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ถ้าอยากดูคลิปต่อๆไปก็กด subscribe รอเลยนะคะ เพื่อเป็น แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ